คุณเห็นเพื่อนร่วมสังคมคุณเนี่ยลำบากขนาดนี้ โดยที่คุณคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ธนาธรหลั่งน้ำตา กลางรายการ จอมขวัญมีเรื่องอยากไลฟ์ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ชื่อเล่นชื่อเอก เป็นนักธุรกิจ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ สังกัดพรรคอนาคตใหม่ จะเห็นได้ว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจช่วงก่อนเลือกตั้งก็ลุยลงพื้นที่หาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล ดันเต็มที่หวังให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล ให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง ล่าสุดทางด้านโลกออนไลน์ได้มีการส่งต่อคลิปกันเป็นจำนวนมาก เป็นคลิปของคุณธนาธรหลั่งน้ำตา กลางรายการจอมขวัญมีเรื่องอยากไลฟ์ในคลิปดังกล่าว คุณธนาธรได้เผยว่า เราทนอยู่ได้ยังไง ที่เห็นความเหลื่อมล้ำเยอะขนาดนี้ โดยที่ไม่ take action อะไร โดยที่ไม่มีความรู้สึกรู้สา ผมพูดในฐานะเป็นมนุษย์ไง คุณเห็นเพื่อนร่วมสังคมคุณลำบากขนาดนี้ โดยที่คุณยังคิดว่าทุกอย่างยังปกติอยู่เนี่ย คุณตอบตัวเองยังไง ผมตอบตัวเองยังไม่ได้ และนี่คือความเสียดายที่พิธาไม่ได้เป็นนายก ผมเสียดายที่สุดคือเรื่องนี้ เพราะเราไม่มีโอกาสได้ใช้ความรู้ ความสามารถของเราไปแก้ปัญหา นี่คือความเสียดายที่สุดของผม ระหว่างที่พูดประโยคนี้ คุณธนาธรมีอาการน้ำตาคลอและนิ่งไปพักใหญ่ และคุณจอมขวัญก็ได้ถามต่ออีกว่า ความรู้สึกแบบนี้ที่มีต่อเรื่องรอบตัว เรื่องสังคมประเทศ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่จำได้ไหมคะ หลังจากเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมผ่านไปแล้ว ที่มันอัดอั้นคุณธนาธรตอนนี้ จนถึงเรื่องที่เราคุยกัน และยังไม่ทันได้ตอบคำถาม คุณธนาธรก็ได้ปิดกล้องไปเลย และหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไม่เป็นไร แค่นี้เราก็ภูมิใจในตัวพวกคุณแล้ว จริงค่ะ เราก็เสียใจมากๆค่ะ ไม่ท้อนะคะ เราพร้อมไปด้วยกัน ต่อให้จะไม่มีอะไรก็ก้าวไกลตลอดไป เราก็เสียใจและเสียดายที่พิธาไม่ได้เป็นนายก แต่เราจะไม่ถอดใจ จะเดินหน้า เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะต้องชนะสักวัน แกคงอัดอั้นตันใจจริง คือพี่ทิม แกเป็นคนเก่งจริงๆ และแกก็เสียสละจริงๆ เสียดายจริงๆค่ะ ประชาชนอย่างเราก็เสียใจมาก มันต้องอัดอั้นขนาดไหน น้ำตาของคนคนนี้ถึงไหลออกมา ประชาชนก็เสียดายครับ ลุงอย่าร้องนะ เสียดายมากๆ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ